สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับผมบ่าวต้อม ชาแนล มา บ่าวต้อม ชาแนล ได้เมนูเด็ดๆ เอามาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับมื้อนี้ มาเบิ่งครับ มื้อนี้ก็สิได้เป็นแกงกะปู โอ้ สำหรับแกงกะปูมื้อนี้ก็สิได้เป็นปูนาครับ ปูนา ปูนาบ่าวต้อมก็ได้ไปไต่มาเมื่อคืนนี้ครับ ไต่มา สำหรับไต่มาเรียบร้อยแล้วก็มาแกะบาดนี้ มาแกะออก ขั้นตอนแรกของการแกงกะปูก็บ่ยากครับ เบิ่ง แกะออกแบบนี้ละ นี่ แกะเรียบร้อย สำหรับหม่องนี้ก็แยกออกนี่ แยกออก ตัวนี้ก็สิเป็นกระดองมัน กระดองกับโข่ง กระดองกับโข่ง ปื้ย น้ำมัน น้ำมันเต็มกระดอง สาวไหมพรเพิ่นก็ได้แกะ อุ้ย กระดอง มีแต่โตใหญ่ๆ สำหรับโข่งก็โข่งใหญ่ๆ ปูแม่กำ ปูแม่กำ ปูนาบ้านหมู่เฮาเนาะ โอ้ ตัวนี้แกะเรียบร้อยแล้ว แกะก็สิเอาไปล้างก่อน ล้างแล้วก็สิได้ขั้นตอนที่สองก็คือสิมาตำ ตำแล้วก็กรองเอาน้ำมันเนาะ กรองเอาน้ำมันแล้วก็จั่งค่อยไปใส่หม้อแกง สำหรับขั้นตอนนี้ก็แกะก่อน เอ้ย ตาอ่อนซ้อนหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวต้อมสิแกงให้กิน แกงแซ่บๆ ใส่ผักขะแยงหลายๆ หอมๆ เอาไปฝากพี่ฝากน้องอีก ไป สำหรับโตมันก็สิเอาไปล้างน้ำก่อน กระดองมันก็สิได้เอาเคี่ย เคี่ยเอาน้ำมันมัน เคี่ยเอาน้ำมันมันเนาะ กระดองมัน อู้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งใกล้ๆ ตาอ่อนซ้อนคัก น้ำมันปู นี่ล่ะเขาเอิ้นมันปู ไป หลังจากที่ไปล้างกะปูแล้วก็สิมาตำ ตำกรอง เอาไปแกงเนาะ ไป ตำก่อนบัดนี้ มา สำหรับล้างกะปูเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ล้างเรียบร้อยแล้วก็สิเอามาตำใส่ครกบัดนี้ นี่ ตำใส่ครก นี่ ตำ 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 เอาใส่เทื่อละหน่อยเนาะ เบิ่ง อุ้ย เนื้อกะปู นี่ ตำ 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 ใส่เทื่อละหน่อย เทื่อละหน่อย มันได้ ใส่หลายบ่ได้ครับ มันสิบ่แหลก ใส่เทื่อละหน่อยไป ตำก็ระวังเด้อ ผงใส่ตาเด้อนี่ <laughs> นี่ สาวไหมพรเพิ่นก็ได้เป็นคนตำครับ เอาใส่ ใส่ไปเทื่อละหน่อยก็ตำ ตำ ตำ ตำไปเรื่อยๆ
มันแห้งกะปู
ตำมันละเอียด ตำไปเรื่อยๆ ตำไปเรื่อยๆ สำหรับปูส่ำนี้ก็สิแกงได้หม้อหนึ่งพอดีครับ เอ้ย เอาลงอีก ตำ ตำไปแล้วก็ลงไปเรื่อย ตำไปก็ลงไปเรื่อย ตำไปจนกว่าสิเบิดนั่นล่ะครับ ตำ ตำ ตำไป สำหรับตำแล้วก็สิได้เอาไปกรอง กรองเอาแต่น้ำมันไปแกงเนาะ ไป ตำให้มันแล้วสิเอาไปกรองบัดนี้ โอ้ย เมนูแกงกะปูครับ กดเอาะๆ เลย มา โอ้ ใส่หอมบัดนี้ หลังจากที่ผ่านขั้นตอนมาหลายขั้นตอน หลายอย่างหลายแนว บ่ว่าสิเป็นแกะ บ่ว่าสิเป็นตำ บ่ว่าสิเป็นกรองเอาน้ำ มาฮอดขั้นตอนแกงครับ ค้างไฟขึ้น ใส่เตาแล้วก็ตำบักพริกใส่ ใส่หอม ใส่บักบวบ ใส่บักเขือ ปรุงรสบาดนี้ ถึงขั้นตอนปรุงรส ใส่ข้าวคั่ว โอ้ หลังจากที่ใส่หอม ใส่ต้นหอม ผักก็สิเป็นผักต้นหอม แล้วก็สิเป็นผักชี ชีลาว แล้วก็สิเป็นบักบวบ เป็นบักเขือ สำหรับขั้นตอนปรุงรสก็สิเป็นข้าวคั่ว อู้ แขนโอลัว แขนโอลัว ใส่ผักขะแยงครับ ปูนผักขะแยง ผักขะแยงนี่ก็สิเป็นผักขะแยงธรรมชาติ ผักขะแยงธรรมชาติเก็บมาใหม่ๆ เลย บ่าวต้อมไปเก็บมาใหม่ๆ ครับ เอ้ย ผักขะแยงธรรมชาติหอมคัก โอ้ ขั้นตอนซิม แม่ครัวเพิ่นก็สิได้ซิม ปรุงใส่ผงชูรส น้ำปลา ข้าวคั่วเรียบร้อย ใส่ผักใส่หอมเรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ ตัวนี้ก็สิเป็นอ่อมกะปู อ่อมกะปู อีกภาษาหนึ่งก็คือละแวครับ ละแวกะปู โอ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ย ยั่วๆ แซ่บๆ สำหรับส้มก็สิเป็นส้มบักขาม ส้มบักขาม บักขามหน่วย บักขามส้มบ้านหมู่เฮา เบิ่งสีสัน เบิ่งสีสัน เอ้ย เสร็จสิ้นครับ เสร็จสิ้น อ้าว แม่ครัวซิมเบิ่ง เอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ เสร็จสิ้นเรียบร้อย แซ่บบาดนี้ ไป เรียบร้อย ไปเข้าสู่การกินได้เลยบาดนี้ เมนูเด็ดกับบ่าวต้อมชาแนลอีกเช่นเก่าเช่นเคยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ่าวต้อมชาแนล กับเมนูเด็ดๆ แซ่บๆ พบพ้อกับบ่าวต้อมในเมนูหน้าครับ คลิปหน้าคลิปใหม่ ไป สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ